หจก.ศรีนิตย์สุรินทร์สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกับลติอีกแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะลติมีโปรเด็ดๆมาฝากคุณลูกค้าเลยค่ะ เป็นโปรโมชั่นนะคะตู้กับข้าว โปรโมชั่นตัวนี้นะคะจนกว่าสินค้าจะหมดเลยมาดูตัวแรกก่อนนะคะ ตัวนี้นะคะจะมีความกว้างขนาด 80 เซนติเมตรนะคะ ส่วนสูงจะอยู่ที่ 160 เซนติเมตรนะคะ ส่วนราคานะคะจะอยู่ที่ 1,600 บาทเท่านั้นค่ะ คุณลูกค้าฟังไม่ผิดเลย 1,600 บาทค่ะ โอเค ต่อไปตัวต่อไปนะคะ ตัวนี้นะคะความกว้างก็จะเท่ากันเลยลูกค้าสามารถมองได้ว่าความกว้างเท่ากันเลยคือขนาด 80 เซนติเมตรนะคะ ส่วนความสูง ความสูงตัวนี้จะอยู่ที่ 125 เซนติเมตรนะคะ ส่วนราคานะคะก็จะอยู่ที่ 1,290 บาทเท่านั้นค่ะคุณลูกค้า อย่าลืมนะคะ ราคานี้โปรโมชั่นนี้จนกว่าสินค้าจะหมดเลยค่ะ ลูกค้าท่านไหนสนใจรีบๆมาซื้อมาจับจองกันได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ลติไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย